Gen Y อย่างเราจะจัดฟันทั้งที่เลือกยังไงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ มาเริ่มกันที่จัดฟันแบบเหล็ก สายคลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคย ข้อดีคือราคาจับต้องได้ ใครมีงบจำกัดก็จัดได้แบบสบาย แถมถ้าใส่สียางเก๋ๆก็เพิ่มความ cute ได้อีก แต่ข้อเสียคือชัดเจนมาก ยิ้มทีใครก็รู้ว่ากำลังจัดฟันอยู่ค่ะ จะกินอะไรก็ต้องระวังเศษอาหารติดเหล็กอีกด้วยนะ แล้วถ้าใครเป็นสายเรียบหรูดูไม่รู้ว่ากำลังจะจัดฟัน นี่เลย จัดฟันใสคือคำตอบ เพราะมองแทบไม่เห็นเวลายิ้มเรียบร้อยทุกซีน ไม่ว่าจะไปชุมวิดีโอคอลหรือออกเดท แถมถอดได้ทำความสะอาดง่าย กินอะไรก็ได้ไม่มีข้อจำกัดแต่ราคาก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะ และต้องมีวินัยมากๆ เพราะถอดได้ก็ต้องใส่ให้ครบชั่วโมง ขอสรุปให้เลยค่ะ ถ้าชอบความประหยัดไม่แคร์ว่าจะเห็นเหล็ก หรืออินความน่ารักแบบวัยเรียน ก็จัดฟันเหล็กไปเลย แต่ถ้าอยากได้ความเนียน เป๊ะ ดูโปรทุกมุมกล้อง จัดฟันใสคือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้สุดๆ เพราะการจัดฟันไม่ใช่แค่เรื่องของฟัน แต่มันคือสไตล์ของเรา จะใสหรือจะเหล็กสุดท้ายก็ต้องตอบโจทย์ชีวิตในแบบของคุณ แต่ถ้าสุดท้ายยังเลือกไม่ได้ ก็ให้กลับไปดูว่า